น้องหนึ่ง น็อกไปดิ เข้าหัวไปดิ เข้าหัวไป เข้าหัวไปดิ เข้าหัวไปดิ ยิงมา ไม่ยอมยิง วันแท็บ ยังแม่นนะ โอ้โห ยังแม่นเนาะ หัวละเม็ดอะความแม่นนี่ยังแม่นเหมือนเดิมเลยอะ สวัสดีครับอยู่กับผมป๋าโจนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันนะครับผมแล้วเราก็จะมาเปิดชุดใหม่กันด้วยนะครับรู้สึกว่าจะมีชุดใหม่เข้ามาเยอะมากนะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นซีซั่น20 แล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ดัน rank เลยตอนนี้ยังอยู่ rank Gold 1อยู่เลยเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่เพิ่งมาใหม่ก่อนแล้วกันนะครับนี่ชุดนักบวชหญิงหน้ากากเหล็กนะครับผม New Demon Royal นะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 27 กุมภานะครับถึงวันที่ 24 มีนานะก็สำหรับใครที่ยังไม่มีชุดนี้นะครับก็สามารถเปิดได้ที่ตู้ Lucky Royale นะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมนะครับเปิดศึก login รับฮีโร่นะครับแค่เข้าเกมนะครับกดรับผู้รอดชีวิตคนใหม่ได้เลยนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครฟรีนะครับผมแค่คุณ login ปุ๊บก็ได้ตัวละครนี้เลยนะครับทักษะนะครับผมมาสตูที่สร้างความเสียหายแก่ฮีโร่นะครับผมก็คือตัวละครนี้จะเห็นแค่คนเดียวนะเท่านั้นนะครับก็คือเราจะเห็นแค่คนเดียวนะครับความสามารถพิเศษนี้ก็คล้ายๆเหมือนจะมี mark อะครับแล้วก็ความเสียหายจะเป็นแบบเจาะเกาะนะครับผมนี่ครับรับมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถมาเดี๋ยวลองเล่นเลยดีกว่ามาเมื่อผู้เล่นถูกศัตรูโจมตีจากระยะไม่เกิน 80 เมตรนะครับศัตรูที่โจมตีจะถูก mark เป็นเวลา 6 วินะครับผู้เล่นจะเห็น mark นี้คนเดียวนัดแรกที่ยิงกลับไปหาศัตรูที่ถูก mark นะครับจะสร้างความเสียหายแบบเจาะเกราะ 88% นะครับ cooldown 25 วินะครับผมอันนี้ผมเพิ่งเวล 5 นะครับพอเข้าใจใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาปลดล็อกก็ประมาณนี้นะครับก็มารับกันได้นะครับโอเคกิจกรรมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์วันเดียวเท่านั้นนะครับแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคก็รีบมารับกันนะแล้วก็อีกกิจกรรมนะเขาว่าเปย์ความคุ้มครั้งแรกนะแฟชั่นระดับตำนานที่เปลี่ยนสีได้ถึง4สีนะครับเอ้ยอย่าบอกนะว่าแฟชั่นนี้สามารถเปลี่ยนสีได้อะหมายถึงว่าชุดเดียวสามารถเปลี่ยนสีได้4สีเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจจะไม่ค่อย get อะเดี๋ยวต้องลองไปดูกิจกรรมนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ 25 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดกันอันนี้ไม่ต้องห่วงทุกคนได้ชุดปุ๊บแถม2ท่าทางและก็2แอนิเมชันฟรีอ๋อเหมือนว่าจะแถมท่าทางด้วยแล้วก็แถมแอนิเมชันด้วยแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับผมเล่นครบ5นะครับเล่นครบ5นะครับอ้าแขนรับของฟรีครับผมเล่นหมดทั่วไป5เกมนะครับรับเลยครับผมกระเป๋าอะไรอย่างเนี่ยครับกระเป๋าที่เป็นรูป snake อะครับแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ 28 นะครับผมมีเวลาแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมนี้กันได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดชุดกันดีกว่าเอาเริ่มจากชุดนี้ก่อนละกันนะครับ
อ๋อไม่ได้วะ โอ้ไม่ได้เจ็ดครั้งละเดี๋ยวเราเปิดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดอีกชุดหนึงเดี๋ยวอันนี้ถือว่าขอเล่นเลยแล้วกันนะ
เร่งเปิดเลยละกันโอเคได้ละ โอ้ยกว่าจะได้ หมดไป121แล้วก็นี่ชุดนี้ทุกคนนี่ชุดนี้นะครับที่เขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ โอ้ยเคโคตรเฟี้ยวโอ้ เฮ้ยชุดนี้เท่ชุดนี้เท่ชุดนี้เท่โอ้ยผมบอกเลยว่าชุดนี้เท่จริงทุกคน ผมบอกเลยว่าชุดนี้แม่งไฮไลท์มากแถมเฮ้ยเหมือนจะมีปืนด้วยเฮ้ยชุดนี้เท่จริงทุกคนผมบอกเลยเท่จริงเท่จริงต้องเอาไม้ลาบว่ะทุกคนมา เดี๋ยวดู รางวัลก่อนนะครับก็คือเหมือนว่าไข่เนี่ยจะเป็น item rare มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าทุกคนผมบอกเลยว่าชุดนี้เฟี้ยวจริง rare ด้วยผมมองว่า rare เฟี้ยวมาก โอ้โหเอ้ยได้ว่ะ เอ้าได้เลยหนึ่งอันเฮ้ยได้ไงอยู่เปิด5 ครั้ง100เพชรเหรอ เอาได้อีกแล้ว เอ้า ได้2ลูกละเอ้าใกล้ใกล้ได้ละอีก3อันไข่อีก3ลูกได้เลย อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้วะ หลังจากได้2ลูกแรกก็ไม่ได้เลย
อัปเดตมาใส่เดียว
โอ้ยได้ละโอ้ได้กระทะด้วยเอาไม่ได้เหรอ โอ้ได้ยากเหมือนกันเนี่ย เออได้แล้วเย่สามลูกละขาดอีก2ลูก ขาดอีก2ลูก อีกแค่2ลูก เอากระเป๋าเกมกันนะเคลียร์กระเป๋า เคลียร์กระเป๋าเคลียร์กระเป๋า อ๋อเคลียร์กระเป๋า ส่งไปยัง โอเค โอ้มันเป็นยังวะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอเค ขาดลูกเดียว ขาดลูกเดียว ไม่ไหวละขอเร่งหน่อยละกัน มาสักทีมาโอเคเรียบร้อยครบทุกคน ครบละ โอ้ใช้เลย โอเคได้ปืนด้วยใช้ปืนด้วย โอเค ใส่ชุดเลยโอ้โหชุดดีเฟียวว่ะ ว่ามีด้านหลังด้วยโอเคเท่ว่ะ โอเคครับทุกคนอ๋อ โคตรเฟี้ยวเลยโอเคโอ้โหอย่างเฟี้ยวอะครับปะเราไป test กันดีกว่าหมวด44ปะ โอ้โห ไหนขอดูท่าหน่อย เอ้าผมยังไม่ได้ใส่ท่าเหรอ นี่เป็นไงเท่เลย เด่นกับใครเขาเลย ไหนอะมันไม่เห็นเป็นสีเลยอะเอ้าทำไมมันสีเดียวอะ น้องหนึ่ง น็อกไปดิ นี่อยู่นี่ เข้าหัวไปดิ เอ้าทำไมมันไม่เปลี่ยนสีอะเอ้า ทำไมมันไม่เปลี่ยนสีอะทำไมมันไม่เปลี่ยนสีให้ผมอะ ทำไมมันไม่เปลี่ยนสีให้ผมทำไมชุดผมไม่เปลี่ยนสีอะเดี๋ยวบอกนะว่าชุดนี้มันต้องมันไม่เปลี่ยนสีให้ผมแล้วทำไมการนี้เป็นสีแดงทำไมไม่เปลี่ยนเอาเพื่อนล้ม เอาหัวไป เอาหัวไปเลย เข้าหัวไปดิ เอ้าทำไมไม่เปลี่ยนสีอ่ะเอ้า ผมมันต้องให้ทำอะไรถึงมันจะเปลี่ยนสีอะทุกคน ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราจบเกมนี้ลองดูหน้าล็อบบี้ดีกว่าผมนึกว่ามันจะแบบว่าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวลองให้ศัตรูยิงเราก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวรอให้ศัตรูยิงดีกว่าเรามาลองดู skill นี้ดีกว่า เดี๋ยวลองให้ฝั่งตรงข้ามยิงเราดีกว่าเห็น skill บอกว่าต้องลองโดนยิงก่อนนัดหนึ่ง ยิงมา ไม่ยอมยิง one tap ยังแม่นนะครับ โอ้โหยังแม่นอ่ะ หัวละเม็ดอ่ะความแม่นนี่ยังแม่นเหมือนเดิมเลยอ่ะเฮ้ยผมยังไม่ได้ test skill เลยเนี่ยยังไม่ได้ให้ฝั่งตรงข้ามยิงเลยอ่ะหาโอกาสข้ามยิงไม่ได้อ่ะไอเรื่องชุดเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวรอจบเกมนี้รอดูหน้าล็อบบี้ดีกว่า เอาหัวไปเลยเหมือนรู้สึกว่า damage จากเกาะเลยอ่ะก็ให้ศัตรูฝั่งนั้นยิงเราก่อนอ่ะ โอ้ย เพื่อนช่วยด้วย นี่แน่เข้าหัวไปเลย ทุกหัว โอ้โหอย่างง่ายเกมนี้ easy จัดเลยเกมนี้ไหนเดี๋ยวขอลองไปดูเรื่องชุดแป๊บนึงทำไมชุดผมไม่เปลี่ยนสี อ๋อ อ๋อก็คือผมเข้าใจแล้วก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนสีอีกอะ มันจะมีระดับของมันอยู่นะครับเห็นป่ะหากว่าเราอยากได้สีน้ำเงินนะครับเราต้องแรงนี้ก่อนสีม่วงก็ต้องอีกแรงหนึ่งโอเคผมเข้าใจละก็สามารถมาเป็นมาตอนที่ชุดตำนานได้ครับมันมีให้เปลี่ยนอยู่โอเคเข้าใจละ ก็ว่าอยู่ทำไม อ๋อเดี๋ยวทักเล่น <laughs> ทักเดี๋ยวปัด ไม่เทป่ะ โอ้ อ๋องั้นหน่อยโอ้เฟี้ยวว่ะโอเคผมเข้าใจละโอเคครับทุกคนก็มาตอนที่ตรงระดับตำนานนะครับมาเปลี่ยนได้นะครับโอเคเข้าใจละก็งงอยู่ก็เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกัน สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo TV ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.